ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับช่องเกลเป็นแมวนะคะ ซึ่งเราก็มาเล่นเกมกับเพื่อน เพราะว่าเหงา เดี๋ยวเราขอลดเสียงเพลงก่อนนะคะ เพราะว่า หลายคนบอกว่าเสียงมันดังเกินไปก็ โอเคค่ะ ก็คือว่าเสียงมันดังเกินไปเนอะ แล้วอันนี้นะคะก็เป็นเพื่อนเราเองนะคะ ซึ่งก็ไม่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 ได้อยู่ด้วยกันหรอกแบบว่าไม่ได้เรียนอยู่ด้วยกันหรอกแต่ว่าเจอกันในเกมทุกคน คือแบบน่ารักมาก คือแบบยังไงอะคุยกันจนสนิทอะอืม ตอนนี้นะคะเราก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะที่แบบว่าให้เราอันนี้ขึ้น ตอนนี้เราก็ขึ้นแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะพยายามดันแบบดันจน ดันจนแบบสองวันแล้วก็แดงก็ดีใจมาก จังหวะนี้ก็รอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่อยู่ในเกมเลยก็ได้ โอเคค่ะทุกคนก็ตัดมาอยู่ในเกมเรียบร้อยนะคะ ซึ่งก็น่าจะตึงพอสมควรแหละ เพราะว่ามีแรงแดงเราแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนะคะ ซึ่งเพื่อนน่าจะเป็นคนพม่าแหละ แล้วก็มีแรง Diamond ไอ วี กับ Diamond หนึ่งก็คือเพื่อนเรานะคะ Diamond หนึ่งคนนี้ ถ้าอยากเล่นด้วยก็เมน ไอ ดี มาได้เลยนะคะ ไปเริ่มเกมแล้ว ทุกคนคือแบบเสียงอันนี้มันเราเปิดนิดนึงก็ได้ เสียงเอฟเฟกต์ปิดเสียงลำโพงไปก่อน เพื่อนดาวเพื่อนดาวช่วยได้ไหมเอาไม่ได้ไม่ไหวสองคนไหวใครไหวก็อยู่ไปก่อนไม่ไหวเดี๋ยวเราปิดให้หรือว่ามันยังดังอยู่เลยทุกคน มา ปรับให้เหลือสิบห้าโอเคทุกคนเท่ากันแล้ว
อยู่รวมกันไว้
ซื้อมูซี่เลยนะคะ ซึ่งมูซี่ก็แรงอยู่นะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเล่นเพราะว่าเราเล่นไม่ถนัด เสียใจมากเลยมันไม่มี Desert หาตัวค่ะ มันอยู่ไหนกันหมดอะทุกคนมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่มีเอ้าเก็บ airdrop ไม่ทัน หรือว่าอยู่แบบ โอ้ทุกคนทุกคนเขาอยู่ข้างหลัง โอ้ข้างหน้าก็มีอ่ะทำไงดี โอเคเพื่อนลอยหลังให้แล้ว thank you มากๆเลยเพื่อน อ่ามัน มันต้องกดค้าง เราลืม อุ้ยเพื่อนคนนี้เขาเล่นฟาร์มาส อ้าวไม่เป็นไร จังหวะนี้นะคะ แล้วก็ดูเพื่อนไปค่ะ เพื่อนเขาตึง โอ้ยทุกคนนี่มันชุดอะไรอ่ะ อ๋อชุดของสายเติม เพื่อนตึงมากเลยเพื่อนเก็บไปสามคิว เราจะลองเล่น เอ้ยนี่ไง สิ่งนี้นะคะคือปืนที่เรารู้สึกว่ามันแรง แรงนะ แบบว่าประมาณสามนัด สองนัด สองนัดน่าจะตายแล้วแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะลงแรงใหญ่นะ เพราะว่าเนี่ยเล่นแต่ สี่ วี สี่ ไม่รู้จะลงอะไรไม่มีคอนเทนต์แล้ว อาจจะแบบ เล่นให้ดูจนเบื่อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ แบบอะไรอะ ไลฟ์คอนเทนต์นะคะ ปืนระยะใกล้นะ แต่เรามาอยู่ระยะไกล ว้าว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  โอ้ แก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 จะตาย โอ้ มีทำไมเขาต้องอยู่ในบ้านกันทุกคน โอเค เยี่ยมเลย โอเคค่ะ เพื่อนเราก็จัดไปอีกคนหนึ่งแล้ว เราก็ได้ เอ็ม พี ไฟว์ มาเอ๊ะเมื่อกี้แดงๆ เพื่อนก็จัดการหมดเลยนะคะ ซึ่ง เราไม่เล่น เอ็ม พี ไฟว์ เราก็ทิ้งไป เรามาซื้ออันนี้กัน เผื่ออัดหัวได้ ก็ เผื่อนะคะ ไม่ได้แบบอัดหัว เผื่อ ไม่ทัวร์กันนะทุกคนคือแบบว่า เราเล่นไก่หรืออะไรอ่ะก็ไม่ต้องทัวร์กันนะคะ เพราะว่าปกติก็เล่นไก่อยู่แล้ว ใครทัวร์นะขอให้แรงตก ทุกคน อ๋อลืมไปอ่าเขามีซองยาวทุกคน ความเสียงนัด อ่ะเพื่อนเราดาวไปแล้ว แต่ฝั่งนั้นเขาก็ตึงกว่านะคะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าต่างอ๋อเพื่อนเขาชุบเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ตั้งไอวอลเลยนะ เพื่อนสองคนนี้เขาตึงมากเลย แล้วเราก็จะมาซื้อปืนอันเดิมนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเล่นแล้วแบบแรงดี ใครชอบเล่นปืนอะไรก็เม้นมาได้นะคะ คิดว่าปืนอะไรแรงที่สุด ก็ไม่รู้นะคะ แต่ส่วนตัวเราคิดว่าปืนอันนี้มันแรงมากเลยเพราะว่า สองนัดมันก็ตายแล้ว ไป สามเลยเพื่อน อุ้ยระเบิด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  ฝั่งเพื่อนใช่ไหมโอเค ว้าวว้าวว้าวโอ้ มันอยู่ข้างหลัง ใครก็ได้ชุบเราที ข้างหลังข้างหลังแต่ข้างหลัง เยี่ยม ดันดันมาก่อน เพื่อนชุบได้ไหม โอเคเพื่อนชุบไม่ได้นะคะ ต้องเลย
พบศัตรูแล้ว
อยากสุ่มซองควงอันนี้มากเลยทุกคนแต่กลัวมันเกลือ เพื่อนถ้าเพื่อนมีไอวอลเพื่อนคงดันไปแล้วแหละ อืม เพื่อนเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวรอบนี้นะคะ เราจะมาโคบข้างบนกัน โคบข้างบนก็คือบนหลังบ้านนะคะเนี่ย เอ๊ะไม่ใช่บนบ้านดิ นี่บนบ้านตรงนี้ โอเคทุกคนเราก็ขึ้นมาบนหลังคาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ อู้ไม่นะ เขายิงเจ็บมากเลยใช้ปืนอะไรหรอ ว้าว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  ทุกคนมันกดขึ้นไม่ได้ โอ้ตายอีกแล้ว ไก่เกิน ทุกคนก็ เรียกว่าไง ก็เหมือนเดิมนะคะ ใครอยากเล่นด้วยก็เมนไอดีมาเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราแอดไปดูโอ้ ตึงมาก ขอลองดูคนอื่นแป๊บ
Double kill.
ข้างๆบ้าน ดุดันไม่เกรงใจใคร ไอวอไอวอตรงไอวอ โอเคค่ะ ก็จบ สามสามเรียบร้อยอีกเกมหนึ่งเราก็จะตายแล้วนะคะ เกมนี้เรามาเล่นซองยาวดีกว่า ซองยาวออโต้ แล้วก็กอซ่า กอซ่ามันไม่มีกอซ่าเอ็กอะทุกคน คือต้องซื้อแบบ อันนี้ก็ซื้อรัวๆเลยนะ ตังค์ไม่หมดเราก็ไม่เลิกซื้อ อ๋อ ตอนนี้อยู่ เราจะตามติดผู้หญิงคนนั้นไป เพราะว่าเรามีความแค้น ว้าวว้าวว้าวลืมลืมขอโทษขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจนะ มองไม่เห็น โอ้ มีไอวอลก็ไม่ตั้ง
Thanks. Thanks.
โอ้โอ้ ดันอยู่นั่นแหละทุกคน อ้อมอีกแล้ว
Thanks. Thanks.
เอาข้างบน พันยาไปแล้ว นี่นะ โชคดีนะคะ ที่เราใช้โมโคร เอ้ย เอาโมโคมา หรือเปล่าไม่ได้เอามาแต่มันขึ้น ปล่อยมันไปนะคะ ให้เพื่อนเราจัดการ ก็ ต้องรอดแล้วแหละ เพื่อนเราตึงแต่ขนาดนี้ อ่ะเรียบร้อย เพื่อนเราลงพื้นที่ต่อสู้ เก่งมาก ก็แน่นอนค่ะ ไก่อย่างเราก็ไม่มีทางขึ้น เอ็ม วี พี หรอก เพราะช่วงนี้มือล็อก โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอตัวไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย